ไหนเงยหน้าให้แม่ดูสิ เอาไปได้เงยหน้า ลา
เออให้หน้าเป็นเส้นๆเงี้ยหรอ
FarisFun Channel พี่ดา
วันนี้น้องฟาริสจะทำอะไรครับ
จะมาตัดผมกับแม่นะคะ
ว้าวไหนดูซิผมยาวหรือยังให้แม่ดูหน่อย โอ้ยาวแล้วเนี่ยไหนดูข้างหลังสิ ดูข้างหลัง อุ้ยยาวแล้วเห็นไหมเดี๋ยว วันนี้เราจะมาตัดผมน้องฟาริสกันนะครับเอาให้หล่อไปเล
เย้
ย
โอ้ยขำมัน
น้องฟาริสกำลังตัดผมนะครับ ทรงอะไรครับแม่
ทรงแล้วแต่แม่ครับ
ทรงแล้วแต่แม่ครับ
ทรงตามใจแม่ครับ ไหนเงยหน้าให้แม่ดูสิเอาไปได้เงยหน้า ลา
เออให้หน้าเป็นเส้นๆเงี้ยหรอ
ว้าวตอนนี้น้องฟาริสก็ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยหล่อเลยไหนดูข้างหลังสิ นี่ หันหน้าให้แม่ดูหน่อย ว้าว โอเคพอ
วันนี้ฟาริสขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องน้องฟาริสนะครับ สวัสดีครับ
เย้ อุ้ยหล่อนะ อุ้ย <laughs> เอาไปไหนน่ะ หล่อเลย จ้า